สวัสดีครับ วันนี้นะครับทางร้านเราก็มีเป็นเหรียญเจ้าสัวรุ่น หก นะครับ เนื้อทองผสมมาแนะนำกันนะครับ นี่ฮะ ตอนนี้ทางเราก็ได้เข้ามานะครับ มีมาแบ่งปันกันไม่เยอะนะครับผม เป็นเหรียญเจ้าสัว หก นะครับ ออกวัดกลางบางแก้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ เหรียญนี้ในวัดหมดแล้วนะครับผม ในวัดไม่มีแล้วครับ หมดตั้งแต่ในพิธีด้วยครับ ด้านหลังก็จะมีการตอกโค้ดนะครับ ทางร้านเรารับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ ถ้าพบว่าเก๊คืนเต็มนะฮะ นะครับ มีการตอกโค้ดชัดเจนนะครับ เหรียญนะครับ สภาพเดิมนะครับ สวยนะฮะ ไม่ผ่านการใช้นะครับ สภาพนอนกล่องนะฮะ เหรียญเจ้าสัวนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วัดกลางบางแก้วครับ ใครต้องการนำ สนใจบูชาไปเก็บสะสมหรือไว้ ขึ้นคอนะครับ ก็เหมาะนะฮะ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะฮะ มีมาแบ่งกัน แบ่งปันกันนะครับ มีพร้อมกล่องเดิมนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เหรียญเจ้าสัวยอดนิยมนะครับ เหรียญนี้ฮะ พิมพ์นิยม ใครเก็บไว้ เป็นสมบัตินะฮะ ส่งต่อให้ลูกหลานหรือว่านำไปบูชานะครับ นะฮะ ประกันแท้ฮะ ประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ โอเค ใครสนใจก็ทักมาที่ line ที เอ็น ที แปดแปดแปด อาร์ line at ที เอ็น ที แปดแปดแปด นะครับผมที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ